กราบสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะกับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งค่ะแม่น้องแป้ง เพิ่นฝันเห็นผีพ่อเนาะค่ะ ซื้อหน้าให้เฮ็ดค่ะแต่ว่าเป็นเถียงนาค่ะ เฮ็ดแบบดีเข้าบ่ได้เนาะค่ะไปเอิ้น เจ้าของเก่าเพิ่นค่ะ มาบอกรหัสเข้าบ้านอยู่เถียงนาเนาะค่ะเป็นเถียงนาแต่ว่าเฮ็ดดีค่ะ ถ้าบ่ใส่รหัสเข้าบ่ได้ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้ง สิเป็นรหัสตัวใดค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอานำกันเนาะค่ะกับความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ กราบสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่
จ้า
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่น้องแป้งค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งเลขของแม่น้องแป้งกับเขาเนาะแม่น้องแป้งเนาะ ค่ะงวดที่แล้วมา
เข้าอยู่
เพิ่นบอกว่าให้ไปตามแม่น้องแป้งแน่เพิ่นว่า ถ้าโชคถ้าหมานเพิ่นก็คือสิมีแนวตอบแทนเนาะ
จ้า
ค่ะ
ก็แล้วแต่ อั่น น้ำ เพิ่นมีน้ำใจเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง
ค่ะค่ะแล้วแต่เพิ่นมีน้ำใจ
แม่น
ค่ะแล้วแต่สิคิดเห็นแม่น้องแป้งเนาะ
จ้า บ่ได้ว่าหยังดอกค่ะ
บ่ก็บ่แม่น้องแป้งก็บ่ได้ว่าหยัง
เนาะ จ้า คันฝันก็เว้าคือเก่าล่ะ
ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งงวดนี้เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะกับความฝันของแม่น้องแป้งค่ะ
จ้า แม่ฝันว่าพ่อใหญ่ที่เสียชีวิตไปเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีนาทุ่งนั้นเพิ่นบ่ได้เฮ็ด บัดนี้เพิ่นก็ให้แม่ไปเฮ็ด มีก็แบบหว่านข้าว มีข้าวแบบเกี่ยวข้าวจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้สินอน ลูกหลานนั่นสิพากันนอนนาเนาะ มันก็สิเป็นเถียงนางามงามเถียงนานั่น
เถียงนาแต่ว่าหั้นงาม
ค่ะ
แม่น มันก็สิมีแบบล็อกประตูล็อกไว้เนาะ แบบเหมือนหมุนเข้าแต่ว่ามันเปิดบ่ได้
ค่ะ
แม่
ค่ะ
พ่อใหญ่ก็ว่าบ่รู้แหล้ว เพราะว่าซื้อจากเขาเจ้า จากเจ้าของนาเก่า
โอ้ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยไปนำเจ้าของนาเก่านั่นมา พ่อใหญ่เป็นคนไปนำ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมีชีวิตคือบ่มีก็บ่รู้ต้น อั่น เจ้าของนา แต่ว่าพ่อใหญ่นั่นเสียแล้ว
ค่ะ
พ่อ พ่อเรา
เป็นเป็นพ่อของ แม่น้องแป้งเอง
แม่น เพิ่นเสียชีวิต บัดนี้เจ้าของนาก็เอารหัส รหัสเข้าเถียงนาให้พ่อ
อืมค่ะ
พ่อใหญ่ก็เลยเขียนมาให้ เขียนมาให้เก้าเจ็ดศูนย์ทับสามแปด
เก้าเจ็ดศูนย์ทับสามแปด
ค่ะ
อืม เก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
จ้ะ
เก้า
เจ็ดศูนย์ทับสามแปด
เจ็ด
บัดนี้ก็เปิดเข้าไปได้
ศูนย์
ก็สิถือ
ทับสามแปดบ่ค่ะ
ก็สิถือว่างามเติบเนาะค่ะ
จ้ะ แม่นก็งาม แบบมัน มันล็อกบ่ได้น่ะค่ะ
ค่ะ
โอ้ มันเปิดบ่ได้เพิ่นล็อกไว้ บัดนี้เอาอันนี้มาเปิด
ค่ะ
อั่น ก็เลย อั่น
เปิดบ่ได้จนได้ใส่
ใช้รหัสเข้าได้
รหัส ค่ะ
ก็ ก็ฝันสั้นสั้นค่ะ ก็แค่นั้น
ค่ะกับ
อืม
กับฝันบ่ยาว
แต่รู้เมื่อ
ค่ะ
อ้องวดเบิ่งหันเสียดายเนาะ
ก็คือ ค่ะ
อันที่อัน
โอ้ บ้านเลขที่บ่
ค่ะ
บ้านเลขที่เพิ่นงวดว่างหั้นหกเจ็ดทับหมู่สิบสอง
ค่ะ หกเจ็ด
แต่ว่า อั่น แอดเพิ่นบ่ได้เอา เพิ่นบ่ได้เอา เพิ่นบ่ได้เอาหมู่นะค่ะ
ค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฝันนั่นนะ
อืม อืม
ฝันว่า
แต่ว่าเลาได้แต่สามหกเนาะค่ะ
ค่ะค่ะก็บอกอยู่ว่าอายุผู้พาไปนี่สิสำคัญเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันที่เห็น
สาวหนิง
ผู้ชาย
มาเที่ยวนี้บ้านเลขที่แม่น้องแป้งตัวใด
บ่มี
หรือว่ามีแต่รหัสเก้าเจ็ดศูนย์ทับสามแปดนี่
มันมันบ่มีบ้านเลขที่ มันเป็นนาที่พ่อเพิ่นซื้อไว้น่ะ มันเป็นเถียง เถียงนาบ่มีบ้านเลขที่อะ
มันสิเกี่ยวกับอายุพ่อเนาะเพิ่
อืม
พ่อเลาอายุเก้าสิบแปด
นก็ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว ค่ะ เพิ่นไปซื้อเถียงนาไว้
เพิ่นไปซื้อ เหมือนว่าเพิ่นซื้อนาไว้ บัดนี้แบบเพิ่นให้ลูกให้หลานไปเฮ็ดเนาะ เขาก็เหมือนว่าแม่ไปเฮ็ดน่ะหว่านข้าว ข้าวก็สุกเต็มนาน่ะ
อืม
บัดนี้สิไปนอนเกี่ยวนี่ล่ะ มันเข้าบ้านบ่ได้ เข้าเรือนเขา เข้าเถียงน่ะ เถียงแต่เขาเฮ็ดงามนะ เขาว่าเถียงนา
อืม แต่ว่าซื้อนานี่ บ้านเขานี่เขาก็ให้นำอีกแถม
แม่น เรือน เถียงนาเขาแถม
โอ้ เขาให้เนาะ
เขาให้แถม
ให้นำนาคือกัน
แต่ว่าข้าวก็สุกเต็ม ก็ไปเกี่ยวข้าว
ค่ะ แต่ว่าก็ขอถามอีกเนาะแม่น้องแป้งเฮ็ดเองบ่ที่พ่อซื้อให้
อ๋อ
แม่นค่ะ
ค่ะตรงเกี่ยว
ก็พากันเฮ็ด ก็พากันเฮ็ดเกี่ยว
เกี่ยวของกับแม่น้องแป้งอีกแล้วเด้
ค่ะ แม่น
เกี่ยวข้าวกองไว้อยู่
ค่ะ
แต่ว่า อั่น หาก หากบ่แม่นบะ เรือนนะ
อืม แต่ว่าแน่แน่นี่อายุแม่น้องแป้งก็สิสำคัญคือกันเดะ
ตัวนี้มันฝัน
สำคัญ
อันนี้ฝัน ฝัน อั่น แต่ต่องวดเนาะค่ะ
ค่ะ
ท่าเบิ่ง อั่น โค้งสุดท้าย
ฝันต่องวดเนาะ
แต่ว่าก็บ่ได้มาเอาเนาะ ค่ะ กำลังมาเอาแม่แป้ง
พอซื้อหน้าไว้ให้แม่น้องแป้งนี่ไปเฮ็ด แต่ว่ารหัสเขาเถียงหน้านี่ เขาบ่ได้จนได้ไปเอาเจ้าของเก่ามา
เด้อ เพิ่นก็เขียนรหัสให้พ่อ พ่อก็เอามาให้
แม่น้องแป้ง
ให้แม่ไปต่อ
อืมค่ะ
แม่ก็เลยเบิ่ง แม่ก็ไปกด เก้าเจ็ดศูนย์สามแปดทับสามแปด
อืม
ทับสามแปด
รหัสเพิ่นนี่เปิดประตูบ่ค่ะ
แม่น เปิดเข้าไปในเถียงนาพอได้พอได้เราได้
อืมกดเก้าเจ็ดศูนย์ทับสามแปดนี่ก็เข้าไปได้ทางใน
แม่นก็เปิดเข้าไปได้
โอ
ได้ร้ายบ่เขา
้
ได้หลายแหล้วเนาะ เกี่ยวกองไว้หลายอยู่ เพราะว่ามันเป็นหน้าเกี่ยวข้าวในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วก็ฝันในความฝันนั่นก็เป็นนาเกี่ยวข้าวก็เป็นเห็นข้าวสุกเหลืองเต็มนาเลยบ่ค่ะ
อืมก็เขาก็ไปเกี่ยวค่ะ
อ๋อ
เกี่ยวหลายคนอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือ อั่น ฝันสั้นสั้นนะ
ค่ะ
อืม
ฝันสั้นๆแต่ว่าเถียงหน้านี่ก็หูรหัสแล้ว อายุพอนี่ก็คิดว่าสิสำคัญอยู่เพราะว่าซื้อให้ซื้อหน้าไปให้แม่น้องแป้งเนาะเฮ็ด
เอา อายุพ่อ แม่นค่ะ
เก้าสิบแปด
อายุ เก้าสิบแปดปี
เก้าสิบแปดปี
อืม แต่เพิ่นเสียแล้ว
ค่ะ
อืม เก้าสิบแปดถ้วนเดะเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
เก้าแปดค่ะ แต่ว่าอายุแม่น้องแป้งนี่ค่ะ
ค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดอย่างบ่ค่ะ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบ
ห้าสิบย่างเข้าห้าสิบเอ็ดเนาะค่ะ
ห้าสิบย่างเข้าห้าสิบเอ็ด
ค่ะ เพราะว่าได้ไปเฮ็ดนาได้เขาหลาย ผู้ซื้อให้ก็แม่นพ่อเนาะ
ค่ะ
พ่อก็เสียชีวิตไปแล้ว
แม่นค่ะ
บัดที่นี่อั่น
ค่ะ
เป็นหมู่แม่ใหญ่ดำเนี่ยเพิ่นว่าต้องก็นอนหลับเลย
ก็อายุแม่น้องแป้งก็ห้าสิบย่างเข้าห้าสิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะเรื่องราวความฝันของแม่น้องแป้งมีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่ค่ะ ก็มีแค่
ก็มีซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณแม่น้องแป้งหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มา
สรุปตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ เลขของแม่น้องแป้งค่ะเก้าเจ็ดศูนย์สามแปดเนาะค่ะทับสามแปดค่ะ แม่น้องแป้งเพิ่นฝันว่าพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะซื้อหน้าให้เฮ็ดค่ะ ไปเกี่ยวเขาเนาะค่ะ แม่น้องแป้ง เขาเถียงหน้าบ่ได้ค่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบดี ใส่บัตรรูดเนาะค่ะไปเอิ้นเอาเจ้าของหน้าที่ขายให้ค่ะ มาบอกรหัสค่ะ รหัสเปิดเพิ่นกะเก้าเจ็ดศูนย์ทับสามแปดเนาะค่ะ อายุของพ่อน้องแป้งค่ะ เก้าสิบแปดปีเนาะค่ะ เพิ่นเสียชีวิตค่ะ อายุของแม่น้องแป้งค่ะห้าสิบย่างเข้าห้าสิบเอ็ดปีค่ะ วันที่สองมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกหมันหมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของแม่น้องแป้งเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ